Tech for you.
มอเตอร์โชว์ 2022 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธฟอร์ด รถยนต์ฟอร์ดนะครับ จะมาดูเทคโนโลยียานยนต์ว่าปี 2022 นี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ผู้คนต้องรอแถวนะครับสำหรับ Next Gen ของ Ranger รุ่นใหม่ ตอนนี้คิวค่อนข้างยาวนะครับ เพราะว่าผู้คนก็เยอะเข้าแถวขึ้นไปชมตัว Next Gen Ranger นะครับ ฟอร์ดรุ่นใหม่ของปี 2022 ต้องรอคิวหน่อย วันนี้ก็มาโชว์หลายรุ่นนะครับ ก็มีรุ่นเก่า gen เก่ามา จัดโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษหรืออะไรส่วนลดพิเศษหลายๆรุ่น
ดับคนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Next Gen Ford is here นะครับ สวยเลยนะ โอ้โหยังไง แบบ ล้ำมากเลยครับ <laughs> นึกว่าเข้าไปโลกในอนาคต สวย ล้ำมากเลย จัดแบบเหมือน เทคโนโลยีเหมือนอนาคตเลยครับ
ผมรบกวนเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
ทางเข้าล้ำมาก ก็คือนะครับรุ่นที่สนใจก็คือตัว Wildtrak นะ ตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4x4 แต่ที่ผมสนใจคือ 4x2 นะ ตัวขับ 2นี่ก็ดู เห็นว่ามีอะไรมีแบบเบาแรง ก็ยกเบาแรง ก็มีโช้คนอกคัสซี อันนี้ปลั๊กตรงนี้กันน้ำได้เปล่าไม่รู้นะเนี่ย เพราะรถเป็นรถสูงลุยน้ำน้ำเข้าแล้วมีปัญหาหน่อย ตรงนี้ก็จะมีช่องลอดผ่าน นี้ดิสเบรกหลังนะครับ หน้าหลังเบรกหน้าหลัง แล้วเป็นรุ่น bi-turbo นะครับ 210 แรงม้าก็จะมีคำว่า bi-turbo มีกล้องรอบคัน อันนี้จะเป็นออกเหลืองอมส้ม นี่ก็กล้องหน้า มีเซ็นเซอร์ ถ้าตัว 4x2 LED ไม่น่าจะเป็น Matrix นะครับ น่าจะเป็น LED โปรเจคเตอร์ธรรมดา เหมือนตัวสปอร์ต นะ จะได้ไฟหน้าเหมือนตัวสปอร์ต ตัวนี้จะเป็น Matrix LED ตัวเครื่อง ทำได้ไหม อันนี้ตัวเครื่อง ที่ปัดน้ำฝน
คู่2.0 ลิตร
น้ำเกียร์
นี่เทอร์โบคู่เลยนะ แรงบิดจะเท่าเดิมนะ500 นิวตันเท่าเดิม
อันนี้ตัว 4x2 นี้เหมือนกันไหมเครื่อง
4x2
ไฟเทอร์โบ
ใช่ครับเป็นเครื่องไฟเทอร์โบเหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกันเลย
ส่วนไฟจะไม่ใช่ matrix
ไม่ใช่ matrix เป็น LED
เป็นเหมือนอย่างนั้น
ใช่ครับ
นี่แหละไว้แท็ก
ไฟหน้า matrix LED
ตอนนี้มันขับขี่เฉยๆแต่เหมือนกันหมด
ตรงนี้จะว่างนะช่องว่างค่อนข้างเยอะนะ ยางกุดเยียร์ เหยียบขึ้นนะครับ ฝาเปิดน้ำมันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดได้ตลอดหรือเปล่า หรือว่าล็อกมีล็อกด้วย บางทีก็อาจจะมีล็อก มีเสียง LED 20ที่เปิดประตู นี้ ปากแก้วนะครับ เกะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะที่เปิดฝากระโปรงก็ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งซ้ายครับ ที่เปิดฝากระโปรง อันนี้ต้องให้คนนั่งเปิดให้ ที่เปิดกระจกเป็นออโต้หมดไหม ผ่อนแรง อันนี้ซ็อกเก็ต จ่ายไฟ 12 โวลต์ ฟิวกันน้ำ นี้ปลั๊กไฟ AC น่าจะกันน้ำนะครับ ถ้าไม่กันน้ำน้ำท่วมมาช็อต ไม่รู้ต้อง อันนี้ไฟน่าจะจ่ายตามไฟ AC นะน่าจะตามสวิตช์ไฟ AC ไม่น่าจะจ่ายไฟตลอด ข้อมูลการเตือนไว้ นั่ง ตัวหลังนั่งสบายนะครับ ขึ้นมานั่งเลย เบาะหลังนั่งสบายนะกว้างดี เห็นไหม ปรับได้ปรับไม่ได้ปรับได้แค่ที่พนักพิง มีช่องแอร์ แล้วก็ช่อง USB ปลั๊กไฟ 220 โวลต์ มีไฟ อันนี้น่าจะไฟติดอันนี้น่าก็จะติดเพิ่มไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะ นี่ที่จับ ขึ้น โอเคนะเนาะกว้างดีเลย คนนั่งก็สบายเลยเนาะ เวลาถ้าจะเอนก็ขยับเอาอย่างนี้ไง เห็นไหมอันนี้เขาเว้าให้เข่าให้ เห็นไหม ประตูก็เปิดนิ่งนะปิดเปิดนิ่งดี เดี๋ยวมาชมดูด้านหน้า อ๋อ นี่ที่ปรับต่างๆนะครับ ปรับกระจก ปรับ กระจกมองข้าง ปรับอะไรได้หลายอย่างถึง ขึ้นด้านบน กระจกมองหลังก็ปรับแสงอัตโนมัติ จอขนาดประมาณ12 นิ้วนะ เกียร์อัตโนมัติ10 speed นี่เบรกมือไฟฟ้า อันนี้เป็นตัวขับสีก็จะมีระบบปรับ โหมดนะปรับได้โหมด USB Charger แบบไร้สายนะครับเนี่ย ชาร์จโทรศัพท์เอาโทรศัพท์วางชาร์จได้
มีแท่งชาร์จด้วยใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ใช่ครับชาร์จไร้สายวางแล้วก็ชาร์จได้เลย
อันนี้เกียร์เหรอคะหรือว่าไงปรับ
ได้โหมด
อ๋อ
ขับ4ขับ2ประมาณนี้
อุ้ยล้านสอง
หัวเกียร์ก็ยังเป็นหัวเกียร์ธรรมดา อันนี้ multifunction สีนี้ก็จะมีหลังคาสี ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ต ลองเลยลอง3นั่นแหละอันนี้ไม่มีผ่อนแรงนะ อันนี้ไม่มี Magliner ด้วย ตัว เป็นธรรมดา หนักด้วย
ข้างหลังมันสวย
แต่ปิดเปิดง่ายอันนี้มีกล้องด้วย อันนี้ก็ได้เบาะหนัง
ทำไมไม่ค่อยมีคนดูรุ่นนี้เลย
มัน option ไม่ค่อยเยอะไง
แต่ว่าแรปเตอร์สวยนะดูอย่างเงี้ยสีสวยเด่นเลย
สีนี้ออกสีส้มนะ
แดงส้ม
Raptor ไอ้นี้ก็มีสีแดงส้ม อันนี้จะออกทองใช่ไหม ตัวนี้ตัวสปอร์ตอันนี้ด้านหน้าครับ อันนี้ไม่มีที่ ใส่แก้ว
ร้อน
อันนี้ไม่มีที่ใส่แก้ว
ก็ดูร้อน มันก็รถถัง ร้อน
อันนี้ไม่มีเก๊ะ อันนี้ Raptor นะครับ1,800,000 1,800,000 ออกแดงส้ม ตัวนี้จะเป็นโครเมียม ตัวหนังสือจะเป็นโครเมียม คำว่า Raptor เท่ ซื้อมาติดนะ
หลอกลวง
สติกเกอร์เขาว่า
ซ่อมนี้เป็นเฉพาะเรื่อง
เอาโดยประมาณก็ได้อะ
V6 เครื่อง V6 เครื่อง V6 ของ Raptor นะครับ Raptor สวยครับบึกบึนดี ตัวนี้ก็เป็น Performance LED Matrix LED ไฟหน้าเป็น Matrix แก๊สเลย สีแบบ แก๊สเลย คล้ายๆกันเลย สีคล้ายๆกัน อันนี้จะส้มกว่านะ Everest Ford Everest อันนี้ Everest ไทเทเนียม อันนี้ตัวท็อปสุดไทเทเนียม อันนี้ตัวสปอร์ต ไทเทเนียม มันก็คล้ายๆกันเลยข้างในก็คล้ายๆกัน แต่1.8 ล้าน Raptor ก็1.8 ล้าน นี่ออกทองทองนี้แต่สวยแล้วว่านะ เนี่ยมันจะออกทองทองเงาดี ไป